ธนาคารทหารไทยนะคะได้มีการประเมิน GDP ในปีนี้โต 2% และมีการสนับสนุนให้ทางคสช.เดินด้านลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเป็นการเสริมความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจของประเทศ ขณะเดียวกันก็เตือนผู้ประกอบการให้รับมือความผันผวนค่าเงินบาทในปีหน้า หากว่าธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นดอกเบี้ยค่ะ นายบุญทักษ์หวังเจริญประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารทหารไทยบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐและยุโรปอยู่ในช่วงฟื้นตัว ซึ่งหากเติบโตขึ้นก็มีส่วนทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดมีแนวโน้มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในกลางปีหน้า ซึ่งทำให้อัตราแลกเปลี่ยนผันผวน ทุกฝ่ายจึงต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น บริหารจัดการสภาพคล่องให้ดี และต้องวางแผนการลงทุนให้มีประสิทธิภาพ
สิ่งที่ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องดูก็คือเศรษฐกิจในอเมริกาแล้วก็ยุโรปเริ่มฟื้นตัวนะครับแต่ว่าโดยเฉพาะยุโรปจะฟื้นช้าๆ แต่สิ่งที่จะเกิดก็คือเมื่อเศรษฐกิจในอเมริกาฟื้นตัวเนี่ยแน่นอนเป็นประโยชน์กับประเทศในเอเชียซึ่งส่งออก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็จะมีการขึ้นดอกเบี้ยในอเมริกานะครับเพราะว่า เมื่อ 5 ปีที่แล้วตลอด 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกา inject เงินเข้ามา ในตลาด มันก็ไหลมาแถบนี้ พอตอนนี้เศรษฐกิจดีขึ้นก็ต้องเริ่มดูดเงินกลับเข้าไป ดอกเบี้ยที่ขึ้นมา สภาพคล่องก็อาจจะเริ่มไหลกลับไปที่ สหรัฐอเมริกานะครับ
นายเบญจรงค์สุวรรณคีรี ผู้อำนวยการศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจธนาคารทหารไทยย้ำว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้เฟดจะยกเลิกการใช้มาตรการ QE และในช่วงต้นปี 2558 จะเริ่มมีการส่งสัญญาณของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐ โดยคาดว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงไตรมาส 3 ปี 2558 ซึ่งก่อนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐจะส่งผลในช่วงต้นปี 2558 ค่าเงินบาทจะผันผวนมาก ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจธนาคารทหารไทยประเมินอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยทั้งปี 2557 จะขยายตัว 2% โดยปัจจัยบวกเป็นการลงทุนของภาครัฐ ภาคเอกชนที่เพิ่มมากขึ้น ส่วนการส่งออกในบางธุรกิจเริ่มเห็นการขยายตัวที่ดีขึ้น แต่ก็มีบางธุรกิจยังหดตัวอยู่ สำหรับการส่งออกไปยังสหรัฐ ยุโรป และประเทศในกลุ่ม CLMV ปัจจุบันยังอยู่ในระดับที่ดี แต่สำหรับตลาดส่งออกในภูมิภาคเอเชียชะลอตัวลงบ้าง แต่มองว่าหลังจากเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สินค้าอุปโภคบริโภคจะขยายตัวได้ดีมาก โดยเฉพาะการค้าขายระหว่างชายแดน ประกอบกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของคณะคสช.ที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศมากขึ้น
ในส่วนของประเทศไทยนะครับก็ยังมีความกังวลอยู่เกี่ยวกับเรื่องการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจว่าจะมีความต่อเนื่องมากขนาดไหน ตอนนี้เราเห็นสัญญาณความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งแล้วในทุกภาคส่วนนะเพียงแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่ออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นก็คงต้องดูในครึ่งปีหลังต่อไปนะว่าเรื่องของความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งขึ้นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่มันเริ่มดีขึ้นได้ในหมวดการบริโภคและการลงทุนขนาดไหน จากที่เราประเมินดูครับเราคิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงคาดการณ์การขยายตัวเศรษฐกิจในปีนี้ที่ 2% นะเพราะอยู่บนสมมติฐานที่ว่า มีรัฐบาลหรือมีผู้อำนาจเทียบเท่ารัฐบาลตั้งแต่ครึ่งปีหลังเป็นต้นไปซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นแล้วนะจากนี้ไปเนี่ยก็คงต้องใส่ใจเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจต่างๆของคสช.และ รัฐบาลใหม่มากขึ้นนะครับว่าจะ สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากขนาดไหนนะครับโดยเฉพาะโครงการโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเป็นปัจจัยหลักสำหรับการลงทุนภาคเอกชนครับ
โดยปีนี้ธนาคารทหารไทยยังคงเป้าการเติบโตของสินเชื่อที่ 8-10% แม้ครึ่งปีแรกสินเชื่อรวมจะเติบโตเพียง 2-3% และจะคุมระดับหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ในปีนี้ให้อยู่ที่ 3% ซึ่งต่ำกว่าปี 2556 ที่ 4% โดยครึ่งปีนี้คือครึ่งปีแรกระดับ NPL ของธนาคารจะอยู่ที่ 3.4%